เน้นรวยเราเราเราเน้นดอกเบี้ยยี่สิบ อุ้ย Road to Redemption ตัวละคร redeem จะฮิวไปจนห้าร้อยหน่วย อุ้ยผมขอเล่นคอปปัญญาอ่อนอีกคอปหนึ่งเอ้ยขอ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 เล่น redeem มังกรตอนนี้ไม่มาเลย ขอเล่นเป็น redeem ผมอยากเล่นเป็น redeem ไอ้ที่แต่ redeem ไม่ครบเอ้ยมาครบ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 นี่ไงนี่ อ่าฮะเราจะเล่นเป็น Syndra เราจะเล่นเป็น Syndra จับยกลอยเคลี้ยง โอเคเดี๋ยวลักถือของ Syndra หน่อยนะจ๊ะอ่าฮะอ่าฮะ เลียวน่าเป็นตัวละครหนึ่งบาทที่โกงสุดในเกม แม่งยืนได้แบบสบายจัดเลยโอเคเราจะมีอะไรบ้างเราจะมีนี่มีนี่อ่ะฮะอันนี้คือ redeem สาม Invoker แม่งรอสี่บาท เลเวลหกจะเป็นยังไงอ่ะฮะอันนี้ด้วยอันนี้เป็น Knight สอง อือฮึ มีเราสามารถทำ Knight สี่ต้นเกมได้เสียงใครทำอะไรวะ เสียงใครชักกระตุกข้างๆผมวะเราสามารถเป็น Thresh อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเล่นงี้ไปก่อนเดี๋ยวเล่นงี้ไปก่อนอ่ะฮะอันนี้คือเลเวลหกแล้ว Syndra เลเวลหกอ่ะฮะเพราะ Invoker แม่งแพงจัด แต่ก่อนก็มีความรักกันอะความรักมันจะ skill แล้วแต่ก่อนน่าจะเป็นรักกระทาฟ้าคุณรักกระทาฟ้ารักมันจะให้โล่เยอะสัสๆแล้วมันก็จะยิงแรงมากๆ เออแต่ก่อนรักกระทาฟ้าเออเออเดี๋ยวถ้าถ้าเบื่อไปเล่นดีกว่ารักไม่ตลกดิ skill มันจะให้โล่เพื่อนเพื่อนก็จะไม่ตายแล้วนางก็จะพอใช้ skill เสร็จ auto ก็จะแรงขึ้น <laughs> เอ้ยรักใส่นาชอน่าจะคุ้มมันนะรักรักนาชอกุนซูและกระทาฟ้า <laughs> เออน่าสนใจว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสลองดีกว่า รักเวอร์ชันแบบทำให้เพื่อนโล่แบบเยอะสัสๆเฮ้ยให้โล่เพื่อนแล้วก็ตี redeem ใช่ครับผมขอวิธีเล่น Dawnbringer ช่วงต้นเกมหน่อยครับมันแทงน้อยมาก Dawnbringer ส่วนมาก tank Dawnbringer tank มันน้อยเพราะมันกันจะโกงมากครับเพราะว่าถ้าคุณมี Dawnbringer เยอะแม่งก็ฮิวฮิวฮิว Dawnbringer ก็เลยเป็นกากัสอะกากัสแทงแล้วก็คู่กับ Bruiser ครับ Bruiser ต้นเกมมีใครบ้างอาจจะเป็น Bruiser Bruiser คลาสสิกก็อาจจะติดไปก่อนโซลกาสำคัญครับเพราะว่ามันทำให้ตัวละครต้นเกมคุณชนะได้ดีขึ้นเพราะว่าโซลกามัน nerf mana เออสนุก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 อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ว่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว มาเสกโลไปหยุดใช่เลียวหน้าสามดาวยืน tank skill สี่บาทสามดาวได้ครับใช่ใช่เลียวหน้า skill แม่งโคตร โคตรถึกอะ <laughs> เลียวหน้านี้มันคล้ายกับเลียวหน้าเซตเจ็ดเลยเลียวหน้าหนึ่งบาทที่แบบอะไรวะที่ผมเล่นแบบ โอ้ยไม่โดนดึก ดี skill กูจะได้ถึงตัวเร็วขึ้น มันก็ปาไกลดีด้วย เลียวหน้า skill อย่างเงี้ยหนึ่งเลียวหน้า skill หนึ่งบาทที่เป็นแบบนี้เลยอะที่มันบอกว่ามันจะให้โล่หรือแบบมันจะให้ตัวเองแบบลด damage อะมันจะโกงมากเพราะว่าคุณสามารถ ทางเทคนิคใส่กับคาถาฟ้าได้แล้วอาจจะมีสักเวอร์ชันในเซนที่คุณแบบเลียวหน้ายิ่งยื้อยิ่งถึกจัดๆเอาไม่ลงมันจะคล้ายทำไทม์เคนเซตสิบเวอร์ชันเซตสี่อะ ไทม์เคนก็จะมี skill ไทม์เคนจะ skill คล้ายอย่างนี้เลย ที่เป็น skill เอ่อ skill สามมันมั้ง แต่มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งอ่ะแต่เก่าละทีมงานปัจจุบันถ้าเอากลับมามันจะไม่ค่อย work เหมือนแต่ก่อนละแล้วแบบแม่งฆ่าไม่ตายเลยแม่งแค่บาทเดียวเอง <laughs> เฮ้ยกูต้องการเล่น comp ยกจับวาง อือฮึ กากัสสอง แทงหนึ่งบาทยูนิวันของจริง ห้าจุดห้า ตีไวตีจบไวมากค่ะแต่มาเซตสองอ่อมมากเออใช่ ห้าจุดห้า นี่คือเร็วมาก เลี้ยวหน้าแทงเลยเจไหวแล้วระดับเจแม่งแทงโกงจัด เอ้ยทีด้าสองแล้วอะ รักเดี๋ยวค่อย มาไหนสี่ทีมเราได้รับป้องกันเสียหายสามสิบหน่วยไอ้นี่ก็ป้องกันเข้าไปใหญ่โอ้โห ไหนโอ๊ยไม่ชอบที่หน้าว่ะเคสจับยกลอยไปตรงนู้นโอ้แต่กูต้องยกเจ้าลกกันเลยวะมันเหนื่อยเนี่ย กูต้องมาได้ยกตัวละครแบบเศษเสี้ยว เอ้ยไม่ชอบที่หน้า เอ้ย เออกูซูน่าจะดูดีครับกูต้องการมายกกูต้องการมายกบ่อยกว่านี้ จับยกลอยเควียงทิ้งไข่ปลาโลแบบอ๋อมันคือเซตที่ป๊อปปี้ skill โคตรน่าเบื่อเลยคุณ ป๊อปปี้ skill เนี่ยแม่งอยู่หลายเซตมากจนกูเอียนมากจับยกอ้าวกูไม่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 กูจับใครวะเนี่ย ทีน่าชอบกระโดดเหรอชอบกระโดดป่ะทีน่ามานี่ จับยกอ้าว เส้นนี้มีแต่อะไรน่ารำคาญเนาะ รำคาญซีซีรำคาญ Syndra แต่ผมอะรำคาญเจ้านรกเป็นพิเศษไม่น่ารำคาญ คิลเลียคือรำคาญอะ กูรำคาญอุ้ยตีเร็วตีเร็วตีเร็วกูต้องการตีเร็ว ทีมคุณได้กำลังจะตีสิบไปตุ๊ตุ๊ใส่กันตุ๊ตุ๊เอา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  กูอยู่นานๆอยู่นะ อือหืออือหืออือหือ redeemed อือหืออือหือ คาริคาริสต้าได้ไงครับเซตนี้คาริสต้าคาริสต้าผมไม่รู้ไปได้ไงนะมันตัวละครบาทหนึ่งแต่น่าจะ reroll มันน่าจะเป็นมันมีมันมี regen หนึ่งบาทนะ คาริต้ามีอ๋อมีอยู่น่าจะเป็นคาริต้าเอทอกครับเพราะมันราคาเท่ากัน คาริต้าเอทอกแล้วคุณใส่เป็นทางฝั่งของน่าจะเป็น regen หกและคู่กับ Abomination มั้ง เราผสมดูครับผมคาริต้าดีไม่ดีผมว่าใส่ของแบบเดิม เหมือนกับตอนนี้ Syndra หรือเหมือนจะใส่ของแบบเดิมเหมือนกัน <laughs> วางตัวละครอะไรไกลสุดเอ่ย เดี๋ยวช่วยหยุดโอหน่อยเดี๋ยวโอมันจะมาทางขวากู โดนแอร์กูสู่โชจิสตามจนไม่ได้เดินเลยเฮ้ยโอ อยากลอยป่ะโอ โอไปดิจับยกลอยไปตรงนู้น <laughs> Syndra ไม่ใช่ Syndra Syndra โยน Syndra โอไปนู่นไปที่อื่นไปตรงนู้น <laughs> พองี้แม่งเลยเล่นคู่กับอาเมนแองเกอร์ชูแม่งโกงที่เป่งเลยจับยกเออไปตรงนู้น เออใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำกูซูดีกว่าจับยกเขวียงทิ้ง คาริต้าเอทอกเลียวนารีสามตัวนี้เออ ปกติต้องตั้งตัวติดกันเพื่อการโดนล้วงแต่เซตนี้ตั้งติดกันเท่ากับหายนะซีซีใช่แต่ว่าตั้งแต่เราก็ต้องตั้งติดกันเพื่อการตัวล้วงอยู่ดีนะครับก็ ก็ ประประเมินประเมินความเสี่ยงครับ ถ้าคุณวางกระจายกันก็โดน assassin ล้วงถ้าคุณวางติดกันก็โดนซีซีฉะนั้นก็ขอให้โชคดีครับ ไอ้เหี้ยถ้ากูเอาถ้ากูเอาความสามารถในการโลเยอะอย่างนี้ไปใน TFT Set สิบสอง กูก็โอ้ เราเอาความสามารถนี้ไปเล่นใน TFT Set สิบสองดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสองบาทสามดาวสามที่สองสามที่สามเนี่ย <laughs> นี่ขนาดตัวละครมีเยอะนะ <laughs> ครบแล้ว ปาขึ้น ขึ้นไปลง redeem ไปเอา redeem เยอะกว่านี้ Syndra แรงไม่พอปาไปหาตัวหลังสุดด้วยใช่ครับผมเฮ้ย ไม่ชอบว่ะ จับลอยยกโอ้โห ไซออนบอกทำไมกูรีบมาจังวะ อือเฮ้ยไซออนอยากลอยเปล่าจับลอยยกโอ้โห เฮ้ยไม่เจ็บเลยอะฮะไซออนสีดาวแล้วเหรอ ก็ว่าทำไมไม่เจ็บเลยแต่น่าจะอะไรที่มันจะต้องลอยตลอดกาลอือเพราะเรามีเรามีอเมนกุนซูเรามีอเมนโคโนอยู่ เฮ้ยโอเคไซออนไซออนไซออนว่าไงจ๊ะสีดาวเหรอจ๊ะไปตรงนู้นเอ้าทำไมเอ้ามันมันการซีซีเหรอ มันมันการซีซี มันการซีซีด้วยเหรอวะ ไม่สามารถจะอยู่ได้ Out play ยัดเคไซออนสามารถแก้ทาง Syndra ไม่น่าเชื่อ กาเลนแล้วพี่ น่าจะยิงไม่รู้ฝากแก้จะได้ตอบถูก โอ้ไม่ไม่อย่าออกมาแก้ทางกูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มาใส่กันซีซีไป เร็วห้ากูยกไม่ได้กูยกไม่ได้ ห้าสี่สามสองเอายกไปเลยไปได้ โอเคหมดเวลาสนุกสำหรับมึงแล้ว ยกไปไอ้เชี่ยโอบมาแก้ทางกูยกลอยกูทิ้ง ไอ้โอบมาแก้ทางกู มาใส่การซีซี กูไรค่า อย่างนี้ถ้าคือถ้าเขาใส่การซีซีแล้วกู mana เต็มนี่ถือว่าแบบ ก็ mana เต็มแล้วมามามา mana เต็มแล้วไงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเลย อุ้ยโอกาส critical เพิ่มขึ้น ไอ้เหี้ยคนเหี้ย mana เต็มแล้วไงเหรอ ไม่รู้ ขอ redeem หกสิ redeem หกได้หรือยังเอ่ยยังอีกเหรอ อยากได้ redeem หกอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว redeem หก อ่าฮะ อ่าฮะอันนี้ redeem ห้า redeem หกเอ้ย เอ่อเลโอน่าน่าจะไม่ไหวถ้ามันหนึ่งดาวอยู่ เลโอน่าน่าจะไม่ไหวเดี๋ยวให้เร็วก่อนแล้วกันเดี๋ยวเร็วมาไกลๆเดี๋ยวเร็วมาไกลๆเร็วเดี๋ยวมีกากอย เร็วมีวามอก เจาะเวทเดี๋ยวเจาะเวทอยู่กับคนอื่นแล้วกันเจาะเวทกับนี่ก็ได้ redemption อยู่กับนี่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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยววางงี้วางงี้ โอเคโอเคโอเคเราเริ่มรวมตัวแล้วเพื่อนเราเริ่มรวมตัวอันนี้เก็บไว้ก่อนเพื่อเอตอกสาม redeem หกเราก็จะได้รับเกราะมากขึ้นเข้าไปอีกไม่ได้เราไม่ดู จับลอยยกเคลี้ยงทิ้งเจ็บเจ็บว่าแต่ฟักกาเลนมึงอติบลูทูธเหรอจับลอยยกเคลี้ยงทิ้งไม่ต้องมาหาเวน โอ้ย จับลอยเควียงทิ้งเอ้ยมันไม่โดนตีนเขาจับลอยผมต้องการผมต้องการกุซูผมต้องการกุซูผมต้องการจับลอยเลยจับลอยเควียงทิ้งไอ้เหี้ยกูรำคาญ มันมีชุบชีวิตแล้วมันก็มีเสกมาจากความตายอีกไอ้เหี้ยพวกมึงตายสักทีดีวะโอ้มีโลมีโลจับลอยเควียงทิ้งเอาเลยอ่ะเดี๋ยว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 นี่นี่จับลอยเควียงทิ้งไอ้เหี้ยมันล้มทั้งยืนแล้วมันยังลุกมาสู้ต่อ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหมากที่เป็นกุนซูถ้าเปลี่ยนได้นะ เรียวเรียวเป็นตัวละครสี่บาทที่ skill ดีมากครับคิดดูถ้าปัจจุบันมีตัวละครนี้มันจะโกงมากเลย Knight มันเกินมาแต่แต่อยากได้ Knight สี่ว่ะ Knight สี่โอ้ยอยากได้ตา Knight ให้กับเร็วมากเลยจะดีมาก redeem แปดใช้เคลไม่อยากไปไม่อยากไป redeem แปดเลย แต่ redeem แต่ redeem แปดมันทำให้ Road to Redemption เก่งขึ้น อืม เล่นไปก่อนแล้วกันเล่นไปก่อนแล้วกัน ถ้าเลียวหน้าสามมันจะเก่งถ้าเลียวหน้าสามมันจะเป็นไฮไลท์ได้เหมือนกัน มีไม่ไม่กูไม่อยากเจอไซออนมันแก้ทางกูอันนั้นสิแน่ใจ ไม่กูเจอคอมที่แก้ทางกูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ กูยกไซออนไม่ได้ แต่กูยกนูนูได้จับลอยเคว้งทิ้งเจ็บเจ็บ จับลอยโอ้โห ไม่ไม่กูไม่ กูไม่ ไม่แล้วกูทำอะไร damage มีไหมเนี่ย damage คือพอใช้ skill ปั๊บ Syndra แกเป็นตัวละครตีโอ้โห ไอ้เหี้ยเขาจะ อะไรวะ ต้องให้ไซออนไม่ใช้ skill โอเคโอเคโอเคเราเราเราแค่อย่าไปเจอไซออนเราแค่อย่าไปเจอไซออน เอา Knight ออกหนึ่งใส่ไอเวิร์นแทนเออเออเออใช่ผมเลย Invoker ไปเลยเว้ยเออ thank you thank you เดี๋ยวเราใส่ Invoker เฮ้ยกูอยากใส่ Invoke สี่ว่ะ มีมีเราใช้อะไรนี่เราเราเดี๋ยวเราทำกุนซูดิ damage แม่งปัญญาอ่อนอยู่แล้ว damage แม่งปัญญาอ่อนอยู่แล้วเราเอาครีออกแล้วเอากุนซูเลยเราจะได้เราจะได้ skill รัวๆ ฝั่งนั้นจะได้ไม่ต้องรอยพื้น จะเอาไหมครับอัฟเฟลิออสเอาไหมครับถ้าไม่เอาขอแล้วนะครับโอ้ไม่เอาธนูก็ได้วะ ยอย คอมแทนนี่แหละครับจำไม่ได้แต่มีการเรียนด้วยครับเรียกคิงไปเลยผมนึกไม่ออกอ่ะ สมัยก่อนไม่ค่อยมีบารมีไปใช้ใช้การเล่นอุ้ยเวลคอร์ดมา เวลคอร์ดมาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีของก็แชร์ของไปให้เวลคอร์ดแล้วกันในรัก skill ฟึบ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  เวลคอร์ดแจกแสงแห่งแสงแห่งธรรมตรงนี้ เวลคอร์ดจะฉีดแสงแห่งธรรม เราขาดแค่เคล ตลกคือเคลไม่ควรใช้กุนซูแต่กูจะกุนซูไว้ Syndra <laughs> ตลกกับ Syndra สองมันคือสองบาทเหมือนกันนะแต่ skill มันโกงกว่า Syndra ปัจจุบันเยอะเลยอะแต่ Syndra ปัจจุบันถ้ามันโกงก็โกงแหละแต่แค่ Syndra อันนี้มันคือแบบมันยกมันยกแท้งไปข้างหลังอะไอ้เหี้ยคิดภาพบูคองคิดภาพลิงเซตสิบสองมาเจอลิงนี้ดิ เฮ้ยเอ้ย อ๋อจะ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 โดนดึงโดนดึงดึง ยก คุยงทิ้งคุยงทิ้งยก ไม่มันยกผิดฝั่งอือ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 โอ้ไม่ตายก่อน เร็วคอดแสงทำแสง มี damage เลยบึ้ง สมมติถ้าแม่มีซิน ทำไมลูเซียมันขยับตรงนี้ถ้าแม่มี Syndra ในอย่างเงี้ยในเซตสิบสองนี่คือลิงไม่ต้องเล่น ลิงคือกระจอกไปเลย เอาตังค์คืนเอาตังค์คืนเอาตังค์คืน ผมขายก็เคลรีดิมรีดิมแปดน่าจะเก่งอยู่ ให้ตายเดี๋ยวกูต้องสู้กับลูเซ่กี่ตัวนะ เฮ้ยแต่เขาจะกระโดดมาเฮ้ยเขาเฮ้ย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  กูเดี๋ยวนะกูไม่ต้องการให้เขา เอ้ยอุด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  กูไม่ต้องการให้เขาขโมย Syndra ไปฝั่งไปฝั่งเขา กูจะแพ้ทันที ไอ้เหี้ยทางขวาอันตรายจังวะ ย้ายดีกว่า อุดทุกคนอุดอุดนั่นแหละอุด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 ไว้อุดไว้อุดไว้พวกคิดถึงเนี่ยเราไม่ได้ต้องมานั่งเล่นอย่างนี้มานานมากแล้ว โอเค เรามาจับยกลอยคุยเองเอาแมงคุยไปหาแดนนะ เร็ว skill ไม่โดน Syndra นี่วะเฮ้ยเอ้ยโอ้เป็นอะไรทางขวาล่างวะนะ เวลคอร์ดกูยืนแปลกๆเฮ้ยเอ้ยโอ้โหโหเอาเฟยเกือบตายเอาเฟยเกือบตายยกพี่เอาเฟยลงไปนอน ถ้าเป็นคอมที่แม่งลงหลังกูไม่ได้นี่กูชนะจัดๆเลยนะเออ ถ้าอเมริกาซีซีมาคือตุย ใช่ครับ ใช่ครับเฮ้ยแต่อเมริกาซีซีมันการแค่รอบเดียวไม่ใช่เหรอ มัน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 ไม่ใช่ชางกันซีซีแปดวิป่ะ ฉะนั้นเราได้อยู่เราได้อยู่ได้อยู่อันนี้ปูฆ่าคนนี่หว่ายกปูได้ปะ ไม่งั้นเราจะแพ้ปูแล้วมันจะเจ็บเกินไปมากบอกว่าหวังว่าเราจะสามารถยกปูได้นะ เซตสองขอแบบนี้อย่าเลย อย่าเลยให้ลิงมันได้เล่นเถอะ เราต้องขยับ Syndra หนียาโอใช่ครับ แต่อันนี้ผมหนีผมหนีเวียโก้กัน ถ้าเวียโก้มา โอ้มันยกปูได้ปะ เดี๋ยวลองดูดิ อย่าได้คุณซูอ่ะอย่าได้คุณซูอ่ะหมัดคีไม่เอาละหมัดคีไม่เอาละอย่าได้คุณซูอ่ะ คาถามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ขอต้อนรับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่เบนอิสล็อต TFT เซนสอง Syndra ไปขออะไรดีไป อ่าขอเทียโอเค เวลคอนจะได้มี skill กับเขาบ้าง โอเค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 ผมต้องหลบใครบ้างปะ โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ย Syndra ตัวปลอมเร็วสองได้ยังเนี่ยกูต้องการเร็วสองแล้วกูจะถึกมากเลยนะเร็วสองความจริงเรากาลิโอยืนหน้าคุ้มกว่าไหม แผ่นแรกก็แบบนี้ใช่ครับ แต่แผ่นแรกมันใช้เวลาฟาร์มกว่าจะเก่งอ่ะเอ้ยโอ้ แน่ โอ้ไม่ต้องห่วง กว่ามึงจะถึงกูหมดเวลาแล้วกูยังทิ้งอะไรอะไรกระเวนอะไรเอ้ยโอ้หมดเวลายังสามสองหนึ่งเรียบร้อยกูจับมาได้แล้วโดดมาให้จับสิจับย้อยกูยังทิ้งโอ้ยหมดเวลาแล้วมันเท่าไหร่แล้ววะโอ้ ถ้าอยู่ฝ่ายเดียวกันนี่คือกูโคตร skill ไร้ค่ามากเลย ขึ้นเลเวลเก้าดีกว่า จะไปเอา redeem แปด คิดดูถ้ามันมี augment ที่บอกว่า heal ที่คุณได้จะเพิ่มขึ้น first aid มั้งถ้าคุณได้ augment ที่แบบ heal จะเพิ่มขึ้นแล้วแม่งคู่กันนี้ แล้วคุณจะได้ heal จากไอ้นี้เพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่มีตัวละคร redeem ตายผมจะได้ heal อ่ะแต่เราต้อง โอ้ไม่กูไม่ได้เจอไซออน What the fuck Abomination หก What the fuck is that man อือหือ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคน่าสนใจน่าสนใจ คอมนี้ skill เวอร์ใช่ครับ เจอใครอ่ะอุ้ยเจอบอมหก มากูไม่อยากสู้ไซออน จับร้อยเรียบร้อยคาริต้าตาย <laughs> ยกร้อยลงโอฟิเดน โอ้ยอย่าอย่าให้ไซออนมาถึงกูไม่งั้นเราจะตายกันหมดอืออืออือจับลอยมากูจับมันไม่ได้ จับลอยโอ้ยชิบเป๋แล้วกูจะฆ่าไปไงเนี่ยโอ้ยจับแล้วจับแล้วจับแล้ว skill นี้มาทำงาน skill นี้มาทำงาน ไอ้เหี้ย จับลอยไม่ใช่ skill เร็วอีกเร็วอีกจับลอยได้แล้วนี่ฉีดแซงทำฮะแซงทำจับลอยจับลอยจับลอยจับอะไรวะเชี่ยมันมันจับอ่อน แต่กูมีสิทธิ์ด่าด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันปัญญาอ่อนเหมือนการซีซี เราไม่มีสิทธิ์ด่าใครไหม แต่ผมผมว่าเราไม่มีสิทธิ์ด่าใครนะ เรามีสิทธิ์ด่าใครด้วยเหรอวะ ทีโมมาแล้วอย่าแบบเมื่อกี้นะ โอ้อยากลง อยากลงกาลิโอเอ๊ะเดี๋ยวนะ เอาไม่เป็นไร ขาดแค่เคลเนี่ยขาดแค่เคลขาดแค่เคล ถ้าได้เคลผมก็จะถ้าได้เคลเราจะได้ไป redeem แปด ลูเซียนมึงตายลูเซียนบอกเลยมึงตาย โอลิแบร์ไปข้างหลังไปข้างหลังจับลอยไปหาลูเซียน นี่ โอลิแบร์กระโดดไกลจังอะก็ไปเอ้ยจับลอยโอ้ไอ้เหี้ยมัน skill ไม่สุด map จัดเลย เดี๋ยวผมต้องวางหลบลูเซียนละไอ้เหี้ย TFT เซตนี้มันเป็น TFT เซตในการวางหลบเหี้ย ต่างคนต่างหลบซึ่งกันและกัน รู้สึกเซตนี้ skill มันตุ้มตามดี อย่างที่บอกครับมันไม่มีมันไม่ได้มี augment นั่นหมายความว่า skill ตัวละครต้องเวอร์เลย เล่นมังกรหน่อยครับผมมังกรมันคือหลักการครอบรวยเนาะอยากเล่นมาตลอดครับแต่ยังไม่เจออุ้ยอยากได้เนี่ย Ironclad มันสามนี่ว่า Ironclad สามได้รับ ได้รับเกราะเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก มีถ้วยด้วยเฮียมีตาเอ้ยเอาเอาตาถ้วยดีกว่า เอาตาถ้วย Syndra จะได้ mana ไวกว่าเดิมว่าแต่มีเคลด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวตา Invoke กับตา Invoke เราจะได้เป็น Invoke สี่ได้แล้ว Syndra จะได้แบบ จะได้ไวกว่านี้ ไม่มีคน เอ เอฟ เค what the fuck ไอ้เหี้ย ทีโม่มันมันกินไวออนเหลือตัวเดียวใช่ครับ แต่เหมือนต้องเป็นทั้งคู่นะ เหมือนมันตัวเดียวแล้วคุณตัวเดียวครับ จังหวะอาจจะแปลกๆหน่อย เวลคอร์ดสอง โอ้ยเวลคอร์ดแกเบตคุ้ม โอเค เหมือนกับตอนนี้เราต้องสลับกันหลบแล้ว โอเค เอ่อ เราก็อยากวางริมเหมือนกันแต่รู้สึกว่าวางข้างหน้าหน่อยแล้วกันไม่ไม่ต้องวางริมมากก็ได้กูกูวางกลางเนี่ยกูลูเซียนว่ะ เอ้ยแต่เดี๋ยวถ้าเราวางฝั่งเดียวกับลูเซียนเอ้ยเออเอางี้ติด ผมกลัวผมกลัวแค่ลูเซียนตัวเดียวตัวตัวอื่นผมไม่กลัวเลย โอเคผมอยู่ฝั่งเดียวครับ และลูเซียนเขาก็จะเจอแสงแห่งธรรมกูนี่ target lock ไปเลยไปขอด แม่แม่ไปขอดแม่แม่ผลโลยจังวะ แสงธรรมะไปขอดแสงแห่งธรรมะ ปึ้ง จับยกวางนี่ เออ TFT สมัยนี้คือ position สำคัญที่เป่งเลย เพราะมันต้องหลบอะไรเยอะมากเลย ทีโม่มันกินอ่ะไปแล้ว มันจะยกปูยักษ์ได้ไหมเนาะเรากำลังจะรู้ในอีกสองตาครับ ถ้า Syndra เซนนี้อยู่ปัจจุบันได้เป็นตัวละครห้าบาทแน่นอนครับ skill โกงจากสามดาวโยนออกแบบสามดาวโยนออกแบบ <laughs> สามดาวคือหายไปเลย เดี๋ยวค่อยเอากาลิโอแล้วกันมายืนอยู่ ทีโม่เปลืองเลือดเปลืองเลย โอเค อะไรวะเนี่ยเขาวางเขาวางกระจุกอย่างงี้ไอ้เหี้ยกูไม่เจอไซออนมันไปยาว เอ้ยแต่เดี๋ยวไซออนเจอทีโม่ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไซออนเดี๋ยวให้ทีโม่ฆ่าไซออน <laughs> โอเค โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ทีโม่ฆ่าไซออนทีโม่ไว้ไกลดิ ทีโม่ไว้ไกลทีโม่ไว้ไกล เร็วมันต้องวางตรงกลางเร็วมันต้องวางริมนี่ว่ะ โอเคอันนี้อันนี้เป็นรีเจเนเนาะโอกไม่สามนั่นน่าจะไม่เป็นไรอยู่เริ่มมาเราจะทำการจับยกเร็วแล้วก็ตูม ขอแสงธรรมหน่อยแสงธรรมะอืด จงบรรลุลอยโอ้หมดเวลายังฮะโอ้เรียบร้อยหมดแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่ Syndra ทำไมยืนทำไมยืนกันนะทำไม Syndra อยู่ตรงนั้นน่ะทำไม Syndra ยืนไกลจังวะ ไอ้เหี้ยมึงทำตัวเป็น TFT เป็นสองอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมัน Syndra ยืนไกลจังวะ น่าไปฝั่งนะวางกระจุกกัน เอาใหม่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  <gasps> มาแล้วมาถึงมาถึงปูมาแล้ว เราจะเอาไอ้นี่ออกลงไอ้นี่ อ๋อ ไอ้พวกไก่ตาย redeem แปดผมไม่รู้บอกผมเก่งลงหรือกากลงแต่ผมเชื่อมันมันมันน่าจะเก่งขึ้น อย่า เรายกปูได้หรือไม่ ผมอยากลองขายทีโมขายทุกคนเหลือแต่ทีโมแล้วดูมันจะกินปูได้ไหม ยกปูได้ปะอ๋อจับยก แต่แต่ damage ไปอืดเอาดิเอาดิเอาดิ ยกเอาดิเราไป redeem เราฮิวซึ่งกันและกันเราอะไรของมึงอะ ชิเป๋งกูจะตายกูตายกูตายอะไรอะทำไมมันขอชิงงั้นเนี่ย มันมีหน้าที่หิวเพื่อนๆไอ้แพ้ไอ้แพ้ กูแพ้ปู ไอ้กูไม่สามารถชนะปูและได้ชนะกันตอนห้องยังเป็นกูอะไรวะ ยกปูไปไม่ได้ช่วยเลยเลย โอเคสุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่ออัพชั่น เวลคอร์ดเคลเออเคลต้องสองอะเคลสองแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เคลสองเร็วชื่อมันคล้ายกัน อ่ะฮะเร็ว เคล อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวไอเวนสองน่าจะดีกว่าทีโม่ละมั้ง อืมฮึไอเวนสอง โอเค What the fuck มันก็ดีใจที่ได้มาหมอกแต่มึงเป็นตัวละครที่ต้องตีไปไว โอเคเริ่มมากูขอยกนูนูก่อนเลย นูนูสามดาวยกไปนู่นปุ่มโอเคเราอาจจะติดทางเราอาจจะติดทางฝั่งของบางตัวละครเล็กน้อย แต่ถ้าเราฆ่าเรามีทีโม่ป่ะเอ้ยเชี่ยคุณต้องการทีโม่ฆ่าอะไรวะดีวะ เอ้ยไม่ได้เคลตัวเล็กเคลเป็นตัวเล็กเคลเป็นตัวเล็กยก เคลเป็นตัวเล็กเคลเป็นตัวเล็กเคลเป็นตัวละคร late game เคลเป็นตัวละคร late game นั่นแหละเคลนั่นแหละนั่นแหละเคลนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่เปียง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 ยกไปตัวนู้น ทำมันลอยกว่านี้เอ้ยเอาว่ะ เรามีเคลวาหมอกว่ะ แต่ทีโมฆ่าไซออนได้ผมไม่ค่อยคิดว่ามันจะมีจังหวะที่ทีโมกับไซออนจีอยู่ด้วยกัน เพราะผมคิดว่าทีโมน่าจะตายก่อน เข้าใจไหม ผมคิดว่าทีโมน่าจะตายก่อนดังนั้นเรา เราไม่ต้องห่วง เติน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  เดี๋ยวผมจะวางตรงกลางแล้วกัน อืมเขาวางริมอย่างนั้นใช่ไหมทำไมเขาต้องวางริมเลเจนแนมันต้องวางติดกันเหรอ อ๋อเชื่อเรามีตัดฮิว เออเรามีตัดฮิวแต่แบบ เออ อ่ะเดี๋ยวเราวางไม่ริมมากแต่เรามีเคลเราเรามีเคลเราเรามีเคล เรามีตัดฮิวก็จริงแต่แบบถึงปะน่ะเคลมาตัดฮิวถึงยาโอะปะน่ะ แต่ธรรมะอือเดี๋ยว เคลแต่ฮิวเคลแต่ฮิวได้แล้วจับยกวาง โอ้หมดเวลาเล่นแล้วจับยกวาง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 เอาอีกเอาอีกจับจับยก วาง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เป็น protection ที่ดีมากใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไซออนตัวหนัก พี่ตะกี้บอกสิบบาทสามดาวตัวตัวติดห้อง prismatic โอ้น่าสนใจมากเลยครับผม
Kneel before the light.
อ๋อเขามีนี่สไปต์ อ่ะเดี๋ยวขยับตามแล้วกัน เขาเขาเขาขยับยากเขาขยับยากเขาขยับยากเพราะว่าเขาต้องวางตัวละครหลายตัว อ่ะวางคนละฝั่งกัน ความจริงวารัสมันต้องวางตรงกลางระหว่างใครสักคนนั้นแต่ไม่เป็นไรตัวละครวางมุมเราโคตรเยอะเลยรักวางมุมเวลคอร์ดวางมุม Syndra วางมุม เอ้ยแสงแห่งธรรมะ โอเค จับยก วาง จับยกวางเฮ้ยใครจับยก <laughs> สวัสดีเพื่อนเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับจับจับยก วาง Syndra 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 เมื่อกี้ได้เป็นสามแล้วไงฮะเมื่อกี้ได้เป็นสามเหรอ บ้า ได้เป็นสามก็บ้าละ